ค่ะ ก็คืออาจจะมีเสียงแหบๆบ้าง แล้วก็เอ่อไอบ้าง แต่คือพอเวลาที่ไม่ทำงานอ่ะกิ๊บต้องเงียบเลยอ่ะต้องแบบไม่พูดเลยคือ
อืม
เอาง่ายๆใช้เสียงให้น้อยที่สุด
อันนี้เขาเรียกว่า
อืม
หลอดเสียงอักเสบ หรือว่าเส้นเสียง
เพราะเหมือนแบบกล่องเสียงอักเสบอืมใช่กล่องเสียงกับเส้นเสียงอักเสบ
อ๋อ อาการนี่หนักขนาดไหนครับพี่กิ๊ฟ
ก็จริงๆ คือก่อนหน้านี้ไอทั้งคืนแบบนอนไม่ได้เลยเป็นแบบห้าหกคืนติดกัน
อืม
แล้วก็
อืม
ไอไอหนักมาก แล้วก็คือเราจัดรายการเช้าไม่ได้เลย เพราะว่าเราไอออกอากาศอะค่ะ มันก็มันก็มีอุปสรรคนิดนึงก็เลยต้องไปหาหมอก็ฉีดยาอัดยาอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม เออ
พยายามใช้เสียงให้น้อยช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องเรื่องกรดไหลย้อนเนี่ยต้องกินยาต่ออีกสักสองเดือนใช่
แอบ แอบกังวล อะไรอย่างงี้ไหมครับ สำหรับการเป็น
อะ
เป็นอาการเนี้ยแอบกังวลไหม
เพราะว่าเราก็มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่อาจจะด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่มาจากเราใช้เสียงเกินไปอาจจะตั้งแต่ช่วง เอส ทู โอ แล้วก็ยาวไปมีคอนเสิร์ตอีกไหนเธอทำพิธีกรอีกทุกวันทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยใช่อะไรนะคะ
อืม เออ อืม
ไม่ได้ดูแลอะไร
เนี่ย
อืม
ปกต
แล้วมัน
ิ
เออ
เวลาพูดเรายิ้ม
อ่าก็ส่งดอกไม้มาเยี่ยมใช่เขาอยู่ญี่ปุ่นค่ะ
อืม
ตอนนี้
เออ
เออก็
เขาเป็นยาวิเศษไหม ที่ทำให้เราหายเร็ว ออกจากโรงบาลเร็ว
จะบ้าเหรอยูมันคนละเรื่องกันไม่ค่ะ
อย่างงี้
ก็ปกติ
เออ
เออเออเนี่ยลืมเห็นไหมเออชอบเป็นอย่างเงี้ยอยู่บนเวทีเมื่อกี้ก็แหกปากก็ไม่ก็ไม่ค่ะ
เออ
ปกติค่ะ ก็ดูแลตัวเองที่เป็นคนดูแลตัวเองอยู่อยู่แล้วโดยปกติ
อืม อืม แต่บี้ได้คะแนนเพิ่มแล้วนะ
ฮะ
เธอให้คะแนนเขาเพิ่มแล้วนะ
ให้ห้าคะแนนให้ไปห้าคะแนนพอดีส่งดอกไม้มาถูกใจเจเจเลยให้ไปห้าคะแนนเออ
เออ อืม
คะแนนถึงจะแบบว่าเต็มคะ
เยอะอีกไกลแป๊บหนึ่งต้องดูก่อนเพิ่งเพิ่งดูกันมาไม่นานอะไรอย่างเงี้ยก็ดูดูไปมันยังมีอีกหลายอย่างที่จะต้องเอ่อค่อยๆศึกษากันไป
อืม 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 แต่เขาบอกว่า ถ้าเกิดกลับมาคราวนี้จะดูแลแบบไม่ห่างเลยนะ
อ๋อ จะจะจะดูแลอะไรนะอย่างดี
ไม่ห่าง
ดูแลไม่ห่างเลย
ก็ไม่รู้ก็รอดูสิ ยังไม่เห็นกลับมาเลยนี่
อืม
เออ
เออ
แต่ก็พร้อมเพิ่มคะแนนตลอดเวลาใช่ไหม
ก็พร้อมลดเหมือนกันเอ
ว้า
เออ
อ ก็ดีๆค่ะ เป็นเป็นดีๆไป
อืม แต่เห็นแม่แต่ละคนก็แบบออกอาการปลื้มเขามาก อะไรอย่างงี้ รวมถึงแม่เราด้วย อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ ก็ ก็พี่ก็เป็นเด็กน่ารักอะนะคะ ก็เป็นคนที่เอ่อมีสัมมาคารวะ
อืม
แล้วก็ คือจริงๆคิดว่าคนรอบข้างอาจจะอาจจะรู้สึกว่าเออเขาดูน่ารักดีตรงที่เขาเป็นคนแบบเหมือนเปิดเผย แล้วก็แมนๆอะไรอย่างเงี้ย ด้วยทั้งๆที่เราก็แบบเงี้ยแบบเปรี้ยวๆชีวิตชวาดเขาก็แบบเออสู้ตายอะไรอย่างเงี้ยก็คงทุกคนก็คงเอ็นดู
อืม
ไม่รู้ค่ะ อยู่ที่ลูกค่ะ
เออ
ลูกคนเดียวค่ะ
เออแต่คุณแม่ก็ฝากฝัง อะไรอย่างงี้ ให้เขาหรือเปล่า?
แม่ก็เป็นห่วงเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดูดูไปเออ
อืม เออ อืม อย่างงี้เรียกว่าบี้เข้าทางแม่หรือเปล่าครับ?
ก็คิดว่าน่าจะใช่นะนางก็นางก็เอะอะเอะอะก็แม่เป็นยังไงบ้างครับอาบี้เป็นอย่างนั้นอะเป็ดปักกิ่งอร่อยนะครับแม่
เออ เออ
ฝรั่งมันไม่ดีหรอกครับ อะไรอย่างงี้ ก็จะมีสไตล์นี้มานางก็ฉอล้อไปเรื่อยแต่ก็น่ารักดีค่ะบี้เป็นคนที่อัธยาศัยดี
เออ อืม อืม
ฮะไม่ไม่ไม่กิ๊บยังเป็นคน attitude มั่นคง
เออ แต่ก็ใจแข็งอยู่นะ
ใจแข็งเป็นคนใจแข็งก็ดูไปยาวๆไม่งั้นไม่อยู่โสดมานานขนาดนี้หรอกแต่ว่าก็ดูก็ดูค่ะ
อืม อืม
ก็อย่างที่บอกว่าใครทำอะไรมาให้เราก็ดูอะไรอย่างเงี้ยก็เปิด
อืม
ก็มีพูดถึงบ้างค่ะก็บ้างอืมแต่ก็ไม่ไม่ได้เยอะมากแต่ก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผ่านด่านหรือยังคะพี่กิ๊ฟ
บอกว่าเราสองคนนิสัยคล้ายๆกันตลอดเวลาอะไรเหมือนกัน
ก็ก็ขอบคุณทุกคนที่เชียร์นะคะ ก็มีคนเชียร์เยอะมาก รู้สึกว่ากระแสแฟนคลับเยอะมากจริง ๆ แบบแฟนคลับกรี๊ดฟินเยอะมาก ซึ่งก็ก็ขอบคุณนะคะ แต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ก็ดูก่อนว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ดูกันไปเรื่อยๆก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนตอนนี้ไม่รีบไม่รีบ